อุ้ยสวย
ไม่ต้องเปิดพรีเซนเตอร์แป๊บนึง อ่ะ อ่ะค่ะ
Hi สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กันที่เซ็นทรัลพระราม2นะคะ มีถุงมาแบบนี้มีเครื่องแบบนี้มีเกมแบบนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเรามาเจอลูกค้าค่ะ ลูกค้านะคะมาเปิดผ่อนเป็น Samsung S24 Ultra ค่ะ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ลูกค้ากัน
ไปเลย เจอลูกค้าแล้วทุกคนเจอลูกค้าแล้วอ่ะทุกคนเราก็เจอลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยว นี่เลยเป็นเครื่องที่ลูกค้าปิดยอดไปแล้วก็เป็นของแถมทั้งหมดเดี๋ยวลูกค้าเช็คเครื่องก่อนได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ โอ้เยอะจังเลยอ่ะ นี่ไงที่อยากได้ อุ้ยอันนี้มีสีม่วงน่ารักหมดเลยอ่ะ ดูสิ
ลูกค้าชอบสีอะไรปกติชอบอุ้ย
สีม่วงเพราะว่า พอดีนี่ไงพี่เป็นแฟนคลับ BTS เขาเป็นสีม่วงพี่ก็เลยเอาสีม่วงหมดเลยไงทุกอย่างไอ้นี่ก็เป็นสีม่วงไงก็เลยเอาหมดเลยไงทุกอย่างเลย
อ๋อ
โอ้ได้เยอะแยะเลย
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะชอบมานี่
เดี๋ยวแกะดูเครื่องได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีปัญหาตรงไหนแจ้งได้เลย
แกะเครื่องได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะแกะได้เลย
พี่แกะแป๊บนึง
เรารู้แล้วคำตอบของลูกค้าทำไมถึงผ่อนเป็นรุ่นนี้ เพราะเป็นติ่งนี่
ใช่ค่ะ
<laughs> ผ่อนเพราะพรีเซนเตอร์นะคะ
ผ่อนเพราะพรีเซนเตอร์ค่ะ
ซัมซุงโปรดรู้นะคะ ว่าการตลาดคุณได้ผลมากนะคะตอนนี้
ใช่ ตอนแรกก็กลัวนะ เพราะว่า เราก็เนาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เยอะ พวกมิจฉาชีพก็เยอะใช่ปะแล้วทีนี้เราจะแบบ ดูร้านยังไงให้แบบว่า เอ๊ะเขาจะ ชิ่งเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย พอเขาบอกว่าถ้ามีหน้าร้านอะไรเงี้ยโอ้ถ้ามีหน้าร้านฉันถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันจะไปหน้าร้านอะไรอย่างนี้เลยมีดราใช่
ถล่มทลาย
มีดราม่าเยอะ ฉันจะโดนไหมเนาะอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าสักพักหนึ่งพอเดือนสองเดือนที่มีอัพคลิปว่าจะปรับปรุงอะไร พอพี่ส่งยอดปุ๊บเด้งขึ้นมาว้ายตายแล้วตกใจเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยตายแล้ว
อุ้ยสวย
ไม่ต้องเปิดพรีเซนเตอร์แป๊บนึง อ่ะ ค่ะอุ้ยตายแล้ว สวยมาก จริงๆ พี่ก็ผ่อนจริงๆอ่ะ พี่ผ่อน iPhone แล้วพอวันนั้น เขา มาลงพอดีไง เปิดเจอรูปเขาพอดี เปลี่ยนรุ่น เปลี่ยนรุ่น เปลี่ยนรุ่น
ชอบ
ผ่อนกับแซลมอนโฟนน่ะน่ารักมาก น้องแอดมินน่ารักทุกคนเลย ผ่อนง่ายได้เครื่องไว ไม่ใช้บัตรเครดิต ผ่อนที่แซลมอนโฟนนะคะ